สวัสดีค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะไร โฮเด้ง โฮเด้ง
โฮเด้งโฮเด้ง
โกเด้ง โฮเด้งจ้า โฮเด้ง มีกะปิด้วยนะเนี่ย กะปิ แล้วก็มีลูกโดดด้วย พริกโดด พริกโดด โหระพา ชอบกินผักนะคะทุกคน วันนี้มาส่งของเสร็จแล้วก็แวะ แวะกินข้าว จะเที่ยงแล้วค่ะ สิบเอ็ดโมงห้าสิบ เมื่อเช้ากินข้าวแกงตอนเช้า เสียงดังหน่อยนะคะ รถ เสียงรถ ชีวิต มีกะปิ มื้อเที่ยงเป็นหมูหมัก หมูโฮเด้ง ใส่น้ำส้มกับพริก เออ กินแบบนี้ แล้วก็มีกะปิ กะปิ อืม อืม วันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์น่าจะได้ ดินไปปลูกผัก <laughs>
ปลูกต้นอะไร
ดินไปปลูกผัก ซื้อกุหลาบ เอา อืม อืม กระเด็น กะปิด้วย อร่อยค่ะ ร้านอันนี้อยู่แถว แถวไหน ตรงนี้ เกือบๆในเมืองแล้ว
นิคม
นิคม โฮเด้ง นิคม อืม
นิคมไปทับมอ
อืม อืม วันบ้านนะครับ วาเลนไทน์ วาเลนไทน์ โหระพา <laughs> พริกโดดไปสองเม็ด เผ็ดเลย <laughs> อืม เป็นพริกเผา เสียงดังหน่อยนะคะทุกคน มันอยู่ติดถนน อันนี้พริกข้าวเผามาแล้ว อันนี้ อันนี้เม็ดที่สี่ จิ้มจิ้มกะปิ อืม <laughs> อืม น้ำตาไหลอะ เส้นเล็ก น้ำข้น น้ำตก
มีคน
<laughs> อืม หมูนุ่มๆนะคะ วันวาเลนไทน์ได้กี่ดอกกันบ้างเนาะ ดอกกุหลาบ <laughs> ดอกกุหลาบ อืม ลูกที่ห้า อืม น้ำกะปิ พริกย่าง อืม หกนาทีแล้ว กินโชว์ลูกสุดท้าย ชอบมากเลยนะคะ อ่า พริกย่างกับก๋วยเตี๋ยว แต่ก่อนเคยกินแถวอะไร อุบลเนาะ แถวอุบล นี่เขาก็มีมาทำ เอาพริกมาย่าง อุบล ลูกสุดท้าย ลูกที่หกนะครับ เดี๋ยวไปก่อนหกนาที เจ็ดนาทีแล้ว อืม อือฮึ ขอไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ <laughs>